สจานนะฮะเราพาทุกท่านมาพบกับ สินค้าของ U2T ตำบลหนองแปนอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะฮะซึ่งเป็นนะฮะ ตำบลที่มีสถานที่แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญนะฮะก็คือเมืองฟ้าแดดสงยางนะฮะเป็นยุคธราวดีนะฮะพระธาตุยาคูนะวันนี้เรามาพบกับน้องๆนะฮะ U2T ตำบล หนองแปนแนะนำตัวด้วยฮะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออิ๋วนะคะ เป็น U2T ตำบลหนองแปนค่ะ
ครับก็ตำบลหนองแปนของเราเนี่ยทำอะไรบ้างนะฮะแนะนำสินค้าให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมหน่อยฮะมีอะไรบ้าง
ค่ะ ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะก็จะมีย่ามค่ะ แล้วก็ปิ่นปักผมภายใต้แบรนด์ของมายามค่ะ
มายาม
มายามนะคะ
มายามนี่แปลว่าอะไรฮะมายาม
มายามแปลภาษาแปลว่ามาเยือนมาเยือนมายามมาเยี่ยมเยือนนะคะ
มาเยี่ยมเยือนมาเยี่ยมเยือนมาเยี่ยมมายามนะฮะ
มาเยี่ยมมายาม
อันนี้เป็นย่ามของเขานะฮะแล้วก็ เป็นสีเนี่ยนะฮะ แนะนำช่วยแล้วกันนะในฐานะเป็นนักวิจัยนะฮะ
ค่ะ
เมืองฟ้าแดดสงยางเนี่ยสีนี่เป็นสีอิฐนะฮะสีของพระธาตุยาคูเขาออกแบบให้เป็นย่ามแล้วก็อันนี้เป็นลายทุงนะฮะ
อืม อืม
ลายทุง แล้วก็อันนี้เป็นผ้าสลงนะฮะ
อืม อืม
ผ้าสลก
นะ
อันนี้เหมาะกับอะไรอาจารย์หนุ่ม
เหมาะกับผู้หญิงไงก็คือเนี่ยเขาจะใส่แบบเนี้ย
อ่า อ่าใส่พวกโทรศัพท์
ใส
กระเป๋าเงิน
่เงินนิดๆหน่อยๆนะจะได้หลายล้านเลยนะ
อ๋อ
ค่ะ
ใส่เครื่องแต่งหน้า
อืมใบเท่าไหร่นะ
ใบเล็กจะอยู่ที่ราคา 299 บาทค่ะ
299
299
ส่วนใบใหญ่ไซส์ผู้ชายนะคะ 350 บาทใช่ค่ะ
ผมมีไซส์ผู้ชายด้วย
มี 2 ไซส์ค่ะ
โอ้ เป็นผ้าคามด้วยนะฮะ
ค่ะ
เป็นผ้าคามรู้สึกว่าเขาด้านในเนี่ยนะ
เออสวยสวยสวย
เขาซับด้านในให้อย่างดีเลยนะฮะนี่
อืมอืมอืม
นะ
อืมใบเท่าไหร่นะผู้ชาย
แล้ว
350 บาทค่ะ
350 บาทสวยอาจารย์หนุ่มสวย
ค่ะ
ผู้เนี่ยเป็นฝ้ายเขียนมือนะฮะย้อมสีธรรมชาตินะฮะสวยมากนะตัวปอมนี่ก็นะเข้าใจทำนะปอม
อืม นะฮะอ่ะตอนนี้มาถึงไฮไลท์อีกอันหนึ่งครับอาจารย์หนุ่มครับน้องอิวครับ
อันนี้เป็นเสื้ออัตลักษณ์นะฮะของ เมืองฟ้าแดดสงยางนี่นะฮะออกแบบโดยอาจารย์ดรสุชานาถสิงหาปัตย์นะ
อืม
ฮะจากงานวิจัยฟ้าแดดสงยาง เชิงพื้นที่ของมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์นะฮะท่านได้ออกแบบเสื้อนี้แล้วก็เป็นที่ตอนนี้เป็นที่นิยมนะฮะว่าส่วนงานราชการต่างๆในจังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ยนะฮะ มีนโยบายให้ใส่เวลา งานวิสาขบูชางาน อะไรต่างๆนานาเกี่ยวกับพระธาตุยาคูก็จะให้ใส่ชุดนี้นะฮะเป็นเสื้ออัตลักษณ์ของเมืองฟ้าแดดสงยางนะฮะได้รับแรงบันดาลใจ inspiration จาก ใบเสมานะ
อื
ฮะ
ม
อันนี้เป็นผ้าท้องถิ่นนะก็คือเป็นสโลง
ครับ
ทอแบบฟันเกลียวนะฮะแล้วก็ให้มันเป็นลายหางกระรอก
อืมอืม
นะฮะ ส่วนผ้าข้างนอกเนี่ยจะเป็นสีอิฐพระธาตุยาคู
อืม
ส่วนชายแขนนี่นะฮะจะเป็นทุง
อืม
นะทะเลทุงนะฮะถ้าสมมติว่าถ้าไม่รู้จักนะฮะเป็นทุงเป็นลายทุงนะฮะ
อืม ครับ ตัวเท่าไหร่ฮะ
ตัวละ 1,500 บาทนะฮะ
ทั้งชายทั้งหญิงไหมหรือยังไง
ทั้งชายทั้งหญิงฮะ
อ๋อ
นะ
ผู้หญิงฝั่งนี้นะคะ
อ๋อมีผู้หญิงเอาอยู่ฝั่งนี้
ผู้หญิงฝั่งนี้ค่ะ
อ๋อผู้หญิงจะฝั่งนี้เนาะ แต่รู้สึกผู้หญิงจะมีอันนี้เยอะกว่าใช่ไหมนี่
อันนี้เป็นลายทุงฮะทุงแบบดั้งเดิมอันนั้นเป็น
อ๋อ
ประยุกต์ขึ้นมาใหม่นะฮะ คือ มันจะไปเกี่ยวกับไอ้เนี่ยฮะเวลานั้นปุ๊บมันจะไปเกี่ยว กับนั่นปุ๊บนะฮะทุงแบบดั้งเดิมมันจะเป็นแบบนี้นะ
อืม ครับครับครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วอะไรอีกครับอาจารย์
ปิ่นปักผม50 บาทค่ะ
เกียบใช่ไหมฮะมาดูหน่อย
อ๋อ ข้าวเกรียบอันนี้ต่อยอดจากเฟสแรกนะคะเป็นข้าวเกรียบโบราณค่ะ
รสอะไรฮะ
รสดั้งเดิมค่ะค่ะ
รสดั้งเดิม
มีรสฟักทองด้วยใช่ไหมฮะ
มีรสฟักทองค่ะ
มีดั้งเดิมฟักทอง
ทุงแบบประยุกต์นะฮะจากไซส์ใหญ่ๆมาเป็นไซส์เล็กๆเนี่ยนะฮะมีอะไรบ้างน้องแนะนำสิ
อืมอืม
มีปิดปากผมค่ะนี่มีหลายลายเลยแล้วก็หลายขนาดเลยนะคะอันนี้เป็นรูปทุง
อ่าอ่า อ่า อ๋อเป็นรูปพุงเนาะ
ต่างๆค่ะ
อันนี้เป็นฝ้ายนะฮะเขียนมือย้อมสีธรรมชาตินะฮะ
ฝ้ายเขียนมือย้อมสีธรรมชาตินะคะนี่ได้จากตรงนี้เลยสีธรรมชาติ
อ๋อนั่นคือที่มาเนาะ
ค่ะที่มาสีม่วงได้จากดอกอัญชันนะคะ
ชัน
สีเหลืองได้จากดอกดาวเรือง
ดาวเรือง
ส่วนสีเขียวเราจะได้จากใบหูกวางค่ะ
หมูกวาง
สีน้ำตาลอมแดงจะเป็นเนี่ย ไม้ดู่
อืม
แล้วก็หมากเค็งนะคะเปลือกเค็งค่ะอันนี้จะเป็นปูนแดงที่ใช้ในการมอแดนนะคะให้สีมันติดทนค่ะสีคงทนค่ะ
อืม อืมอืม
ปูนนี่ก็คือเป็นด่างนะฮะก็คือ mordant ด้วยด่างนะฮะกดกับด่างเวลา mordant มันจะอยู่มันจะกินสีผ้า
ค่ะ
ตัวนี้เท่าไหร่ฮะ
ตัวนี้ขายอยู่ที่ราคา50
กินปลาผม
บาทค่ะ
50 บาท
50 บาทเท่านั้น
50 บาท
ไม่แพงเนาะ
นะคะ
มันจะถูกใจแผนก
น่าจับต้องได้เลย
พวกรักโลกพวกอะไรพวกเพราะว่าอะไรฮะสีมันจะไม่ฉูดฉาดสีมันจะเป็น
อืม
monotone
อืม
มันจะเป็นสีที่ ไม่ฉูดฉาดนะฮะ
อืม
เพราะว่ามันย้อมจากสีธรรมชาติมันก็เลยได้สีนี้นะฮะแต่ถ้าสมมติว่า
อืม
ถ้าทำมาจากไหมพรมล่ะนี่สีมัน ก็จะเจ็บๆแบบนี้ฮะ
อันนี้คือ ทุงที่ได้จากกกไหลอะค่ะ เอามาทำเป็นทุงบูชาให้กับนักท่องเที่ยวที่มาบูชาแล้วเอาไปแขวนที่พระธาตุนะคะ
ตกไหล อ่า อ๋อ
ค่ะ ประมาณนี้
ให้เงินไหลมาเทมาเหรอ
อืม
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เป็นคล้ายๆกุศโลบายใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ค่ะ เป็นกุศโลบาย
อืม
เพื่อที่จะให้เพิ่มรายได้ให้กับชุมชนนะคะ
สายมูมา
ให้มันเรียกว่าต่อยอดได้อะค่ะปกติให้มันเข้ากับ
อืมอืมอืม
BCG อะค่ะ
ครับคราวนี้เราขายยังไงฮะ
ก็เลยเอาไหลมา 20 บาทค่ะ
20 บาทเอง
ใช่ใส่หยอดตู้
โอ้หยอดตู้แล้วแต่
ใช่ใช่แล้วแต่ศรัทธาแต่ว่าก็คือจะเขียนที่จำหน่ายทุงนะคะ
อ๋อแสดงว่า ตัวนี้เอาไปขายอยู่ที่พระธาตุยาคูใช่ไหม
ใช่ค่ะคู่กับที่ดอกไม้อะค่ะ
แล้วเขาแล้วก็ให้เขาบูชา
ใช่ค่ะ
แล้วก็เอาไปถวายพระธาตุ
ใช่แล้วก็เอาเราก็จะทำที่แขวนทุงไว้ให้เขาก็เอามาขาย
อ๋อ หรือว่าแผนกไหนอยากได้ก็เอาไปเลย
ใช่ค่ะถ้าไม่อยากได้ใช่ไหมคะก็แขวนไว้แล้วก็จะมี
โอ้
กระดาษอะค่ะเขียนขอพรก็จะห้อยไว้อะค่ะเหมือนเราไปเที่ยวที่อื่น
ไปขอพรว่าขอให้เงินทองไหลมาเทมา
ใช่ค่ะทำอะไร
อ๋
ทำจากไหลเนาะ
ก็ได้ค่ะ
อเออไอเดียดีอันนี้คือผลิตภัณฑ์ใหม่ไหมฮะหรือยังไง
ไอเดียดี
อันนี้คือใหม่
อ๋อเปิดหน้า
แล้วก็เอาลายทุงมา
อ่า
adapt กับทุกอย่างอะค่ะผลิตภัณฑ์
บ้านหนองแปนใช่ไหม ปักเป็นลาย5 แฉก6แฉกเลย
ก็จะมีใส่หมวกใช่ค่ะใส่หมวกใส่กระเป๋าจะบอกให้ว่า
อ๋อมีหมวกด้วย
ลายปักเนี่ยมันสามารถขึ้นกับสินค้าทุกอย่างก็ได้ค่ะเอาไปปักใช่ค่ะ
อันนี้เป็นลายของยายลุงนั่นเป็นของบ้านหนองแปนใช่ไหม
อันนี้คือลายใหม่ ที่เพิ่งคิดค้น
ผืนเท่าไหร่ฮะคนเนี้ย
ที่เขาประดิษฐ์อันนั้น350ค่ะ
350ไม่แพงนะเป็นผ้าคลุมไหล่เนาะ
เป็นผ้าฝ้ายเข็นมือนะ
ใช่ค่ะ
คลุมไหล่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ฮะย้อมคาม
ผ้าย้อมคาม
เออ
กับสีธรรมชาตินะฮะสีคามนั่นคือสีน้ำเงิน
350 350 อันนี้
สีอื่นคือสีเปลือก
อ๋
250 ค่ะ
ไม้
อ โอ้นะฮะสุดยอดหนองแปนสินค้าเยอะมากเลยจะถึง
เป็นคู่มือนำเที่ยวแล้วนะฮะว่า
เราไม่ได้ลงกลุ่มไม่ได้ลงกลุ่มแบรนด์ไอ้พวกงาน
มีแพคเกจจิ้งด้วยนะฮะว่า ซาเล้งนำเที่ยวนี่นะฮะ2ท่าน 200 บาท
วันนี้ก็ลง
3ท่าน300 บาทท่านเดียว200คือหมายความว่า
อ๋อ
ถ้าสมมติว่าท่าน
นั่งซาเล้ง
มาที่พระธาตุยาคูต้องการนะ เมืองฟ้าแดดสงยางนี่เนี่ยมีสถานที่โบราณอยู่ประมาณ17 จุดนะฮะ
เรานี่ไงเบอร์โทรศัพท์
ก็จะมีสถานที่สำคัญต่างๆในเมืองฟ้าแดดสงยางเพราะว่าเป็นเมืองโบราณนะถ้าสมมติว่าท่านต้องการนั่งซาเล้งนี่นะฮะก็จะมี สมาชิกกลุ่มซาเล้งนี่นะฮะพาท่านนะฮะ
ไปตามจุดต่างๆใช่ไหม
ไปตามจุดต่างๆไปเช็คอินตามจุดต่างๆนะฮะตามที่คู่มือเขาได้เขียนไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ
สแกนได้
อย่างเช่นจุดแรก
อืม
นะก็คือพระธาตุยาคูก็คือจุดศูนย์กลางเลยอันนี้แผนที่นะฮะ
แผนที่เนาะไปจุดไหนบ้าง
ไปพระธาตุยาคูแล้วปุ๊บไปไหนอีกนะไปโนนสาวเอนะฮะเป็นที่แต่งตัวของสาวสมัยโบราณนะฮะเป็น
เอ๊ะ
นะต่อไปเป็นวัดโพชัยเสมารามนะฮะก็คือตรงอยู่บ้านเสมามี
ใบเสมา
ใบเสมานะฮะต่างๆนานาอยู่ประมาณ300กว่าใบไปดูนะฮะแล้วก็เจดีย์นางคำหยาดนะฮะ หรือว่าจะไปเจดีย์พญาฟ้าแดดนะฮะหรือจะไปเจดีย์นางเขียวค่อมนะฮะมันจะอยู่ตามหัวไร่ปลายนาของชาวบ้านนะฮะเพราะฉะนั้นหมายความว่ารถยนต์เนี่ยมันเข้าไปไม่ได้ต้องเอาซาเล้งเข้าไปนะฮะ หรือว่าจะไปดูโฮมสเตย์ก็มีนะฮะของคุณพ่อมงคลบุตรโพสีเนี่ยเป็นนะฮะหรือว่าของคุณแม่ทรัพย์มณีวงศ์นะฮะหรือคุณ สม
สมทรัพย์มณีวงศ์ค่ะ
ทรัพย์มณีวงศ์นะฮะ แล้วก็บริการซาเล้งนี่นะฮะ1
อันนี้
ราคา
ท่าน200 2ท่าน200 3ท่าน
บาท
300อันนี้ก็จะมีสมาชิกนะฮะ
กลุ่มใช่ไหมฮะซาเล้ง
กลุ่มซาเล้งค่ะ
กลุ่มซาเล้งนำเที่ยวนะฮะรับรองความปลอดภัยมีแน่นอนเพราะว่าอะไรฮะเขาขึ้นทะเบียนไว้หมดแล้วนะฮะนักท่องเที่ยวที่จะไปนี่นะฮะ นะติดต่อได้เลย
อันนี้
อ๋อนี่ฮะที่อยู่ใช่ไหมฮะของกวัก
ค่ะที่อยู่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะเบอร์โทรศัพท์อะค่ะติดต่อได้ค่ะ
ตามนี้เลยนะฮะนะครับ 0956638557 นะครับกลุ่มผลิตภัณฑ์ตำบลหนองแปนเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
มายามเนาะสุดท้ายเนาะคือ
ใช่ค่ะ
มายามเป็นชื่อ
แบรนด์ค่ะ
ภาษาอีสานแปลว่า
ภาษาอีสาน
มายาม
มาเยี่ยมเยือน
มายามาเยี่ยมมาเยือนค่ะ
มาเยี่ยมมาเยือนหน่อยอะไรอย่างเงี้ย นะฮะ
ค่ะถ้าเผื่อว่าท่านสนใจที่จะไปเที่ยวเมืองฟ้าแดดสงยางนะคะก็สามารถ ติดต่อทางเพจได้ก็คือเรามีระบบออนไลน์ด้วยเราไม่ใช่มีเฉพาะหน้าพระธาตุนะคะเราสามารถที่จะสั่งคือจองทริปท่องเที่ยวผ่านระบบออนไลน์ของเพจ U2T ตำบลหนองแปนแล้วเราก็มีในเรื่องของ360องศา
อืม
เป็นการประชาสัมพันธ์เมืองฟ้าแดดสงยาง ในเว็บ360องศาแล้วก็ท่านสามารถเข้าไปดูได้โดยที่เราเหมือนเราไปเที่ยวพระธาตุยาคูจริงๆ
อืม อืม
หรือไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นเมืองฟ้าแดดสงยางจริงๆก็สามารถเข้าไปดูในเพจ
อืม
360องศาเมืองฟ้าแดดสงยางได้
เป็นเพจ Facebook ใช่ไหมฮะ
เป็นเพจที่ไม่ใช่ Facebook
เวอร์ไบเว็บอย่างนี้เหรอฮะ
เป็นเว็บ
เป็นเว็บเลยค่ะ
อ๋อเวอร์ไบเว็บ
เว็บ 360 องศาก็จะเป็นรูปภาพเป็นสามมิติเนาะเห็นได้
ค่ะ 360 องศา เป็นสามมิติค่ะเราสามารถเข้าไปคลิกชมได้เหมือนเราไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวนั้นจริง
อืม
เหมือนเราไปยืนบนจุดนั้นจริงๆ
ๆจุดนั้นจริงๆค่ะ
อืมอืม
อันนี้เป็นเรื่องของการท่องเที่ยวส่วนเรื่องของผลิตภัณฑ์ก็สามารถซื้อได้ทางเพจ U2T for BCG ตำบลหนองแปนหรือว่านักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวเมืองฟ้าแดดสงยางก็สามารถไปซื้อณสถานที่ท่องเที่ยวตรงนั้นได้ค่ะก็จะมีหน้าร้านจำหน่ายด้วยนะคะ
ไปเที่ยวไปกินแล้วก็ไปซื้อของเนาะ
ใช่ค่ะ
กลับบ้านไปฝากแล้วก็สายมูเตลูห้ามพลาดไม่ได้เลยที่ตำบลหนองแปนเนาะ
<laughs> ค่ะ
อืม
เพราะเรามีทุงที่ทำจากไหล ซึ่งเรามีความเชื่อว่าถ้าเอาไหลไปบูชาพระธาตุยาคูจะทำให้เงินทองไหลมาเทมา
อื
ค่ะ
ม
ค่ะเป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ที่เราผลิตขึ้นมา
ครับ
ค่ะ
ครับโอเคขอบคุณอาจารย์ดรสุชานาถมากๆครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ